สวัสดีครับ มื้อนี้อยากมาร้องเพลงให้พี่แดงฟังครับ เน้นพี่แดงบ่สบายเป็นไข้นะครับ หายจากอาการป่วยไวนะครับ เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้พี่แดงนะครับนะ ครับผม อยากฝากเพลงนี้ให้พี่แดงครับ ขึ้นฮอดพี่แดงหลายยังมักเสมอ และก็ยังติดตามผลงานเพลงพี่แดงนะครับ ทุกจุดนะครับ จดหมายถึงต้อยครับ หยิบสมุด ขึ้นมา แล้วเขียนขีด วันที่รักสุดชีวิต เดือนที่คิดถึงแต่เธอ พอสอที่ห่วงที่ห่วงจริงๆนะเออทุกทุกคืนพี่นอนเพ้อ คิดถึงเธออยู่ทุกทุกวัน ได้อ่านจดหมาย น้องจำได้ บ่น้องเยา จากลายมือเก่าๆคิดถึงเจ้าบ่เสื่อมคลาย จากบ้านหลังน้อยถึงน้องต้อยที่จากไกล คิดถึงที่สุดรู้บ้างไหม กลัวมีแฟนใหม่เมื่ออยู่ไกล ตา จากนา มาทำงาน อยู่บางกอกได้ข่าวว่างามบ่ยอกขาวปานไข่ปอกเสริมดังเขียนตา ไอ้ย่านลายเด ย่านน้องต้อย ลืมบ้านนา กลัวลืมตอน ปลาร้าลืมหนุ่มบ้านนาที่เคยหา กัน ตอบหน่อยจดหมาย ถ้าขวัญใจ ได้รับตอบแน่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่ ได้แต่ชะแงรอคอยห่วงหา
เลขทันเอาไปเลย
ท้ายสุดกระดาษย้ำบอกว่ารักน้องต้อยเท่าฟ้า ให้มีสุข เธอจ้า คุณพระจงได้คุ้มครอง
ตัวเล่น
โนหูเสียงรถจักหน่อยได้ครับรถกำลังมาหอดพอดี <laughs> ครับเอาแค่นี้นะครับเนาะนะครับพี่แดงหายเจ็บหายไข้ไวๆได้ครับเด้อครับอยู่ดีมีแห้งครับ
อยู่ดีมี